สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนธาตุลม ลมได้แก่ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ คนที่จะส่องได้คือคนที่เลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว หรือ รักๆเลิกๆก็ส่องได้เหมือนกันนะคะ อ่า โอเค และไพ่นี้เป็นพลังงานรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มันคงไม่ตรงกับทุกคน หรือบางอย่างมันก็อาจจะตรงแค่ในแง่ในมุมบางส่วนนะคะ ของธาตุลมนะคะ มันคงไม่ตรงกับทุกท่านหรอกนะคะ โอเค มินดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยทางไทยเราเนาะ ถ้าใครดูตรงก็ดูนะคะ <laughs> อ่า ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ใครมีความรักดีๆก็เลื่อนไปเนาะ แต่ว่า ดูเป็น guideline จะดีที่สุด หนึ่งถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุลมคุณไปเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครหรือเปล่าคะ หรือเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง เรื่องงาน เรื่องเงิน เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมก็ได้นะคะ เพราะมินเห็นไพ่คนเก่าๆของคุณออกมานะคะ คุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไนท์ถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนคนอายุน้อยกว่านะคะ ควีนถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ คิงถือถ้วยก็ธาตุน้ำนะคะ The World นะคะ ดาวเสาร์ Magician เป็นดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารนะคะ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะ หกเหรียญนะคะ ตกตำแหน่งของปัญหา มาดูฝั่งเขานะคะ เหมือน match กับคุณเลย คุณเป็นคิงถือถ้วยตรงนี้ เขาเป็นควีนถือถ้วย คุณเป็นควีนถือเหรียญตรงนี้ เขาเป็นคิงถือเหรียญนะคะ คุณอาจจะคุยกับสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ไนท์ถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาจะไปง้อใครหรือเขาไปง้อคนเก่าๆหรือเปล่าคะ เขาเขากลับไปคืนดีคนเก่าๆหรือกลับมาคืนดีกับคุณได้นะคะ แปดถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า แล้วก็ คิงถือเหรียญแล้วก็หกถ้วย มาดูฝั่งคุณก่อนนะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักนี้คุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้ จริงๆค่ะธาตุลมเริ่มต้นใหม่กับ คนใหม่ๆนะคะ คนที่ทำงานหรือไปเจอกันเพื่อนเก่าก็ได้นะคะ เพื่อนเก่าที่เคยห่างกันออกไป คนเคยคุยเก่าๆค่ะ หรือว่าก็เพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมหรือคนที่คุณคุ้นเคยอ่ะ นะนะคะ คนที่คุณเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะคะ หรือไปเริ่มต้นกับคนเก่านั่นแหละ ไพ่ก็ขึ้นอย่างนั้น คุณแอบสืบแอบส่องเขาอยู่นะนะคะ หรือเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ ไพ่พวกนี้ครึ่งนึงเขายังถือคุณไว้เลยค่ะ ดูนะ ตกตำแหน่งความคิดของเขา เขายังถือคุณไว้ แต่ว่าเขาถือสองอย่างนะคะ อาจจะเป็นคนบางคนของเขาคนเก่าของเขาหรือคุณก็ได้นะคะ ไพ่พวกนี้บางคนคุยกับคนต่างชาติ บางคนคุยกับคน ต่างประเทศ แดนไกลต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะคบกับเขามานานนะคะ ไพ่พวกนี้ หรือเคยคิดจะแต่งงาน หรือเคยคิดอยากจะเป็นอยู่เป็นครอบเป็นครัว ไปไปกลับกลับนิ่งเฉย แล้วก็ กลับมาจะเป็นอยู่ลักษณะนี้ก็มี แต่ตอนนี้ ความรักก็ตามนะ มีการช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทอง offer อะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะสำหรับบางท่าน แต่หกเหรียญเนี่ยตกตรงนี้ตกตำแหน่งปัญหาแปลว่าบางคน ความรักความสัมพันธ์มันไม่เท่าเทียมนะ เราให้อะไรใครไปเยอะแยะมากมาย ให้ใจก็ได้นะคะ แต่ได้กลับมาคือความน้อยเนื้อต่ำใจ เราอาจจะ take action ก่อน กินข้าวยังขอโทษ คิดถึงนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่เขานิ่ง เขาเงียบ เขาเฉยก็มีนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ สิบเหรียญนะคะ เขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้ว หรือ เราเคยอยู่กันเป็นครอบครัว แต่เขาไปดึงคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ไพ่พวกนี้นะ มาดูฝั่งเขานะคะ ครึ่งหนึ่งของเขายังมีคุณนะ ดูนี่ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ ไพ่มันออกคู่กันแต่มันอยู่คนละฝั่ง มินว่ามันกึ่งๆนะคะ ไพ่แปดถ้วยเนี่ย เขาเดินออกมาจากคุณ เพราะว่าหนึ่งเราอาจจะอยู่ไกลกัน สอง เราถ้าอยู่ใกล้แปลว่ามันเติม เติมไม่เต็มเท่าที่หัวใจต้องการ เราไม่ง้อกัน หรือเรามีทัศนคติห้าไม้เท้านะคะ เรื่องบางอย่างที่ไม่ค่อยตรงกัน นะคะ คุณคิดอีกอย่าง เขาคิดอีกอย่าง หรือเราพูดแบบนี้แต่เขาไปคิดอีกแบบนี้ หรือมีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดมีปัญหา หรือพวกคุณนี่แหละค่ะแก้ปัญหาไม่ได้เลย เรื่องเดิมๆซ้ำๆวนๆเวียนๆ เลยเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเฉยใส่กัน แต่ครึ่งหนึ่งพวกคุณยังคิดถึงกันแบบห่วงๆห่างๆนะคะ ไพ่พวกนี้ดูนะคะ คิงกับควีนกับคิงกับควีนถือถ้วย ครึ่งหนึ่งพวกคุณยังรักและคิดถึงกันเพียงแต่ไม่ง้อกันต่างคนต่างนิ่งนะคะ เขาเป็นคิงถือเหรียญ คุณเป็นควีนถือเหรียญเห็นไหมคะ ไพ่มันออกมาคู่กันแต่มันอยู่คนละฝั่ง เขาบอกว่าเขาเดินจากคุณมาทั้งที่เขายังรู้สึกรักอยู่เลย ห่างคุณออกมานะคะ เขายังโหยหาคุณยังคิดถึงคุณครึ่งหนึ่งของเขายังมีคุณนะคะ อยู่ในใจยังคิดถึงกัน สเตนเขาอาจจะในอนาคตอาจจะกลับมาหาคุณก็ได้นะคะ ไพ่นี้ แน่นอนละค่ะ หมอดูนักพยากรณ์เขาต้องอัดคลิปของเขาลงทุกเดือนนะคะ ทุกลายปักนะคะ เพราะว่ามันต้องอัปเดตนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าไพ่มันสามารถโดดไปได้ถึงสามเดือนและห้าเดือนนะคะ ไพ่พวกนี้นะคะ ปกติแล้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นอกจากเราจะมาดูดวงส่วนตัว มันสามารถโดดไปสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีได้นะคะ ไพ่พวกนี้จะไม่โดดเกินดาวดาวใหญ่ๆนะคะ ดาวใหญ่ๆอาจจะโคจรอยู่ปีครึ่งสองปีอย่างเงี้ย ถ้าเราบอกจะดูถึงสามปีห้าปีได้ไหม ถ้าถ้าเขาจะพูด ถ้าพูดไปเลยก็คือพูดแบบไม่มีความรับผิดชอบคือได้นะคะ แต่ที่จริงมันไม่ได้หรอก เพราะว่าดาวมันมันโยกมันย้ายมันเคลื่อนดวงชะตาเราก็จังเปลี่ยนนะคะ ถูกไหมล่ะ อืมนะคะ เขาบอกเขาน้อยใจคุณเขาเดินออกมาทั้งที่ยังรู้สึกดียังรู้สึกรัก บางคนกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคนคนเก่าๆของเขาหรือเปล่านะคะ หรือเขาอาจจะกลับไปเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวมินทุกขอดูอดีตที่ผ่านมา เพราะพวกคุณมีกันและกันอยู่โหยหากันและกันอยู่นะคะ เพียงแต่มันนิ่งมันเงียบนะคะ อยู่ในหมวดในโซนของตัวเองนะคะ คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองรักตัวเองอยู่กับตัวเองนะ ธาตุลมมินเห็นอย่างนั้น นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ แต่คุณก็ยังมีสองมีมองเขาบ้าง อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุลมนะคะ อืม อดีตที่ผ่านมาคนธาตุลมเป็นยังไงบ้าง Emperor นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวเมษลัคนาเมษ คนต่างอายุต่างศาสนานะคะ ต่างประเทศต่างจังหวัดได้ด้วย แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นต่างประเทศนะ Emperor ค่ะ เขาอาจจะนะคะ พูดตรงไปตรงมานะคะ ชอบตีกรอบให้ผู้อื่นง้อใครไม่ค่อยเก่งทิฐิมีอีโก้อะไรประมาณนั้นนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับดิวหรือคุยหรือดิวกับคนธาตุลมตุลกุมเมถุน ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีคำพูดคำจานะคะ ที่จุกจิกกันที่อึดอัดที่กดดันเรื่องคำพูดคำจาก็ได้ หรือมีบางคนพยายามที่จะแก้ปัญหาทีละเปาะสองเปาะ <laughs> แต่ความพยายามของคุณที่จะอยู่กับเขาพยายามที่จะชนะใจตัวเองอะค่ะ แต่ว่า อืม ชนะที่จะเหนื่อยแล้วพอแล้ววางมันลงอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า คุณที่จริงคุณกับเขานะมันเหมือนไพ่ออกมาเห็นไหม มันเป็นไพ่คู่กันหลายใบมาก พวกคุณยังคิดถึงยังรักกันนะ อาจจะมีทิฐิบางช่วงถ้าคำพูดก็จิกกันไปเลย พูดจิกพูดแซะนะคะ แต่ถ้าบางช่วงบางเวลาก็จะนิ่ง จะเงียบก็เงียบ อีโก้ทิฐิไม่คุยละ เธอไม่ง้อฉัน ฉันก็ไม่ง้อเธอ อะไรประมาณนั้นนะคะ ที่ผ่านมาไนท์ถือถ้วยนะคะ มีคนไปง้อ อ่า ใครหรือเปล่าคะที่ผ่านมาเนาะนะคะ สามดาบ มีคนที่รู้สึกเสียใจนะคะ อาจจะมีรักสามเศร้าที่ผ่านมาเนาะ เสียใจ สเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ความรักมันก็วนๆเวียนๆที่ผ่านมา เด็กถือถ้วยนะคะ คนบางคนคุยกับคนอายุน้อยเนาะ อายุที่ต่างกัน พวกคุณสองคนยังถือกันไว้อยู่ในมือนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือไปเริ่มต้นกับงานใหม่สิ่งใหม่ๆ เพื่อหันเหความสนใจ คิงถือถ้วยท่าน้ำกรกฎมีนพิจิก แปดถ้วยนะคะ สี่เหรียญ คุณเลือกที่จะนิ่งในความสัมพันธ์แล้วนะ คุณอาจจะพูดเยอะแล้ว หรือรอเขาแล้ว หรือพยายามแล้ว แต่ตอนนี้มินคิดว่าคุณไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะ อยากจะไม่อยากเปิดใจ ไม่อยากพูดอะไรด้วยซ้ำนะคะ อยากจะ คือเก็บแล้วความรู้สึก เพราะว่าเราพยายามแล้ว เราเสียใจจนเก็บ เก็บอาการ แปดถ้วยมีคนที่เดินออกมา ถอยออกมา ห่างออกมา มาเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ เพราะว่าเดินออกมาทั้งที่ยังรู้สึกรักนี่แหละนะคะ ยังรู้สึกดีอยู่นี่แหละนะคะ แบบมันเติมไม่เต็มอ่ะ มันรู้สึกถอดใจ น้อยใจ มัน มันคลุมเครือนะคะ มันไม่ชัดเจนอะเนาะ เดี๋ยวขอดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง คนธาตุลม คนที่คุณรักนะคะ คนที่ห่างออกมา คนที่รักรักเลิกเลิก หรือคนที่จบไปนะคะ สองคนรักเก่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างธาตุลม อ่า นะคะ Hierophant นะคะ เอาให้ ให้มินล่วงค่ะ Hierophant บางคนคุยกับชาวพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ บางคนอยากปฏิบัติธรรม บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ ไพ่พวกนี้บางคนสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมมากขึ้น มีสติมากขึ้น ไม่ ไม่ยื้อไม่รั้งไม่ตามใครและเหนื่อยนะคะ เขายังอยากวนเวียนกลับมาหาคุณนะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ The World นะคะ บางคนอยู่ทางไกล บางคนมีความรักนะคะ บางคนอยู่ต่างประเทศเขาอยากทักคุณมาจริงๆด้วยนะคะ เด็กถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอายุน้อยกว่า เขาคิดว่าคุณเป็น Empress นะ เป็นคนที่ดูแลเขาดี take care ดี เข้าใจเขาดีนะคะ เขาคิดอย่างนั้นอยู่นะคะ แต่ว่าสองดาบเขากำลังสับสนกำลังลังเลว่าจะอยู่ต่อ ทักคุณมาดีไหม หรือพอแค่นี้ หรือเขามีสอง choice มีสองตัวเลือกให้เลือก ในความรักความสัมพันธ์กำลังสับสนอยู่ว่าจะเอายังไงก็ได้นะคะ อืม หกไม้เท้าเขาก็ยังอยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆนะ หรืออยากคบคุณนะคะ ยังหวังที่จะคบแต่แบบช้าๆนะคะ <laughs> สองไม้เท้ามันกึ่งรอ เหมือนเหมือนมีทางเลือกตัวเลือกนะคะ หนึ่งเหรียญ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ควีนถือถ้วยนะคะ เก้าถ้วย สิบเหรียญนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเขาอาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้ว หรือเขามีคาราคาซังกับใครอื่น แต่เขามองคุณในแง่ดีนะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่โอเคที่สุดแหละ เอาใจใส่ดูแลเขาดี ให้ความเติมเต็มเขาหลายอย่าง อยากจะคบนานๆ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่อยู่ไกลกัน ต่างประเทศ ต่างจังหวัด หรือเขามีสองช้อยนะคะ ให้เลือกนะคะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่านิ่งว่าเฉย ที่จริงยังมี ยังอยากกลับมาอยู่แต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะคะ อันนี้ความรู้สึกเขาที่เขาเขามีต่อคุณนะคะ ขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะคืนดีกันได้ไหมนะคะ ง้อกันไหมอะไรไหมนะคะ ขอดูนะคะ ธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง แปดไม้เท้าคือการสื่อสารการพูดคุยนะคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ หกไม้เท้า สเตน อ่านะคะ มีคนเข้าหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ คุณอาจจะมี passion นะคะ ธาตุลมแรงดึงดูดเข้าหาบางคนสูงมากในอนาคตคนใหม่ๆนะคะ มินพูดถึงคนใหม่ๆ ระวังนะคะ ความรักแบบนี้เป็นเหมือน one night stand นะคะ ไม่ได้แปลว่าเขามาหลอกเราอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันมีความผูกพันกันไวนะคะ คุยเช้าเที่ยงเย็นนะคะ เช้าเที่ยงเย็นนัดเจอกันไม่ถึงเดือนแล้วมีอะไรกันไว เสร็จแล้วมันจะเหมือนไฟไม่ฟาง แล้วราดด้วยน้ำมันนะคะ แล้วมันก็จะลุกพึบๆเสร็จแล้วมันเหมือนหมดโปรนะคะ เพียงแต่กลัวว่าใจเราจะไปรัก ถ้างั้นมินแนะนำว่าคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เรียนรู้นิสัยใจคอบ่มเพาะกันดีกว่านะนะคะ เราจะมีนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะต่อนะคะ สิบถ้วย หนึ่งไม้เท้า แปดถ้วย สองถ้วย จัตติก แปดเหรียญ The Star คุณเทใครทิ้งนะคะ Star คือชาวกุมลัคนากุม คุณเทใครหรือเรา คุณเทคนอื่นหรือเขาเทเราก็ได้นะคะ ไพ่มันเป็น vice versa ได้หรือ หรือคุณกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองกลับมาฟื้น นะคะ ฟื้นชีวิตใหม่กับตัวเอง คุณจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ ธาตุลม คนที่มีลักษณะที่เท่าเทียมกัน ความคิดความอ่านหรืออะไรบางอย่างเท่าเทียมกันนะคะ แต่มินอยากแนะนำให้ค่อยเป็นค่อยๆไป เพราะว่าสองถ้วยมันก็เป็นบันไดขั้นแรกของความรู้สึกดีๆนะคะ แต่มันก็ต้องมีบันไดหลายขั้นนะเนาะนะคะ กว่าจะไปถึง คงไม่มีใครอยากอยู่แค่รู้สึกดีแล้วมีบันไดขั้นที่สองก็คือรู้สึกดีต่อกันนะคะ คงไม่อยากย่ำตอกอย่างนี้ อยากจะเออเป็นแฟนกันพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ นู่นนี่นะมันก็อยากไป step ของมันเรื่อยๆนะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แต่บางคนมีโอกาสได้ย้อนกลับมาพูดคุยกัน นะคะ ได้คืนดีกันนะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ อืม บางคนอยู่ไกลกันนะคะ อาจจะกึ่ง บางคนเดินออกมาแล้วนะที่มินเห็นนะคะ แต่ถ้า มินจะไปฟันธงว่าคุณเดินออกมาธาตุลมมันไม่ใช่คนเดียวนะคะ แล้วความรักนี้มันก็เป็นหลายแง่หลายมุมเนาะนะคะ บางท่านจะกลับมาคืนดีกันธาตุลมนะคะ มีโอกาสได้คบกันที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นความรักที่ กลับมาเลือกกันและกัน ถ้าคุณเป็นครอบเป็นครัวนะคะ กลับมาเลือกครอบครัว แต่ถ้า เขามีแฟนแล้วนะคะ <laughs> หรือเขายังคลาคาซังกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเขาก็ดี หรือเขามีคนของเขาก็ดี เขาจะเลือกฝั่งครอบครัวเขานะคะ อย่าให้เขาเลือกนะคะ <laughs> เราต้องเป็นฝ่ายเลือกก่อนค่ะธาตุลมธาตุแต่มินว่าธาตุลมจะเป็นฝ่ายเลือกก่อนนะ เดินออกมาเลยค่ะ คุณไม่ไหวแล้วไม่พอแล้วไม่พอแล้วดีกว่ามาเยียวยาหัวใจตัวเอง คุณจะเจอคนรักใหม่ หรือคุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง แต่มีโอกาสนะ ถ้าคุณเป็นครอบครัว อันนี้ไพ่มันสลับกันมันกลับกันได้ ถ้าคุณเป็นครอบเป็นครัวอยู่กันมานานผูกพันกัน ไม่ว่าเขาไปเจอใครก็ตามนะคะ เขาไม่เติมเต็มกับคนอื่นหรอกค่ะ เขายังนึกถึงคุณ ไพ่มันออกมาครึ่งนึงคุณกับเขามันเป็นไพ่คู่กันนะคะ มีโอกาสที่จะได้ย้อนกลับมาหวนกลับมา เพื่อตัดสินใจตกลงบางอย่างร่วมกันนะคะ ไพ่พวกนี้มีการปรับการเปลี่ยนนะคะ ในมุมมอง เพราะว่าไปเรียนรู้โลกแล้วค่ะ The World ไปเรียนรู้ไปเข้าใจธรรมชาติ เราจะไม่คาดหวังกับคนรักเรามาก เมื่อก่อนเราอาจจะจุกจิกกดดันกัน มีทัศนคติอีโก้ที่ ไม่ค่อยลงกัน แต่ตอนนี้เราเราไปเรียนรู้แล้วว่าไม่มีกันและกันครึ่งหนึ่งของพวกคุณยังโหยหากันและกันนะคะ เพราะไพ่มินบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ ดูนะคะ คิงถือเหรียญ ควีนถือเหรียญอยู่ฝั่งนี้ ควีนถือถ้วย คิงถือถ้วยอยู่ฝั่งนี้ พวกคุณครึ่งหนึ่ง ถึงแม้แต่ต่างคนต่างไปไม่เข้าใจแต่ยังคิดถึงกัน ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วนะคะ บางคนไปขอพรนะคะ ให้ได้เจอคนรักใหม่หรือได้กลับมานะคะ ถ้าสิ่งนั้นคู่คุณเป็นคู่กันนะคะ อืม ขอไพ่แนะนำดีกว่าธาตุลม ไพ่จะแนะนำธาตุลมยังไงบ้าง หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ธาตุลมบางคนมีคนเข้ามาใหม่เนาะนะคะ คนเก่าก็วนมาก็มี หนึ่งเหรียญ อ่า ห้าถ้วยนะคะ Temperance The Sun นะคะ สิบเหรียญ ว้าวนะ คนโสดนะคะ มินพูดนิดนึงนะคะ การที่เรานะคะ นึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ ไม่ว่าสิ่งที่เจ็บปวด ไม่ว่าจะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ขอเก็บไว้ในความทรงจำ ทรงจำที่ดีก็พอนะคะ แต่ทุก ทุกคนต้อง move on ชีวิตต่อไป ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ก็ปรับก็เปลี่ยนนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ยังพวกคุณยังคิดถึงการเป็นคู่กันอยู่ มันจะได้กลับมาเพื่อปรับเพื่อเปลี่ยนบางอย่างบางคน นะคะ โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานนะคะ ย้ายบ้านก็มีบางคนปรับเปลี่ยนตัวเอง นะคะ บางคนไปได้ ได้ไปไหว้พระ ลองไหว้พระแม่รัศมีนะคะ ไพ่พระพุทธเจ้าเราด้วย แล้วก็องค์พระพิฆเนศนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ อ่า คุณจะมีความเติมเต็ม จะมีคนใหม่ๆเข้ามามีความเติมเต็มให้คุณนะคะ ทางด้านเงินทองหรือความรู้สึกก็ได้นะคะ เพียงแต่ค่อยๆคุยค่อยๆศึกษากันไปแล้วที่สำคัญ ถ้ารอใครนานๆไม่มานะคะ ลอง move ต้อง move on ชีวิตนะคะ ต้องเริ่มต้นใหม่อยู่แล้ว อย่าไปจมดิ่งจมปักกับสิ่งเก่าๆเนาะนะคะ ถ้าหมายถึงเรารอนานแล้วนะคะ แต่ถ้าคนที่ใช่ พวกคุณยังคิดถึงกันก็จะวนกลับมา ทีนี้กลับกลายเป็นว่าเราจะเติบโตทางความคิดเรียน เรียนรู้นิสัยแง่มุมของกันและกัน รู้จังหวะจากคน รู้ว่าอะไรควร มีความสุขแล้วเราจะไม่กดดันกันนะคะ ขอบคุณนะคะธาตุลม บางคนบอกว่าดูดวงส่วนตัวตรงไหนงงนะคะ ดูดวงส่วนตัวถ้าเป็นคลิปธาตุมินจะพิมพ์นะคะ มันจะมีอยู่ในหน้าจอเลยนะคะ ไอ ดี ของมินเนาะ นะคะ แต่ถ้าเป็นราศี นะคะ มินจะพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ ค่าครูก็พิมพ์ไว้นะคะ แล้วคุณก็พิมพ์ search หานะคะ หมอมินเนาะนะคะ แล้วจะมีแอดมินตอบ ถ้าตอบช้า มินขออภัยด้วยนะคะ มินทำคลิปด้วยดูดวงด้วยนะคะ ตอนบ่ายนี่ดูดวงตอนเช้าทำคลิป นะคะ ตกเย็นมาบางทีก็ยังทำคลิปหรือบางทีก็ยังดูดวง แต่ถ้าเลยห้าทุ่มไปแล้วมินไม่ตอบไปว่ามินนอนนะคะ <laughs> บางคนเที่ยงคืนตีหนึ่งมินไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าทักมาแล้วตอนเช้ามินจะตอบให้ แต่ถ้าอย่าโกรธอย่างอนนะคะ มินคนมินไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะทำงานนะ มินก็ต้องนอนนะคะ ถูกไหม แต่มินไม่ได้ว่าอะไร แค่บอกว่ามินไม่มีคนตอบนะ ถ้าดึกๆนะคะ เพราะนอนแล้ว และถ้าตอบช้าขออภัยนะคะ แต่มินตอบแน่นอน แต่ถ้าทั้งวันไม่ตอบไปว่าไลน์ไม่เด้งนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ โอเค เป็นการโอนจองที่ไม่ใช่โอนแล้วได้ดูตอนนั้นเวลานั้นวันนั้นนะคะ เพราะว่าคิวเต็ม สองสาม วันนะคะ คุณรอได้คุณก็โอนจองนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิน กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ